สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบ๊วทำคริปไปเรื่อยนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ เรามากับน้องชมพู่นะคะ
สวัสดีค่ะชมพู่พาเดินค่ะ
น้ำชื่อ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพามาดูวัดร้างกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นะคะ เราจะพาทุกคนเดินขึ้นไปดูข้างบนนะคะ นี่นะคะก็เป็น
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ข้างล่างของ โบสถ์เก่านะคะ เดินกันเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสองกันนะทุกคน นี่คือบริเวณหน้าวัดนะคะ มันก็จะมีวัดแบบ มันจะมีกุฏิสร้างไว้หลายกุฏิเลยค่ะ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูกุฏิในวัดนี้กันนะคะ ทุกคนไป เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ขึ้นมาถึงชั้นสองกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมดูทั่ววัดเลยนะคะ ทั่วชั้นสอง ไป นี่นะคะก็จะเป็นบริเวณของชั้นสองนะคะ ส่องไปที่หลังคาแล้วนะ อยากให้รู้ว่ามันแบบ ร้างจริงหรือไม่นะ ส่องตรงพื้น ก็คือ ใบไม้แบบ เพียบนะคะ วันนี้เป็นวันร้างของแท้ค่ะ ไปเดินให้ผู้ชมดูทั่วๆน่ากระดูกค่ะ
ข้างล่างก็เป็นชั้นล่างที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่สามารถเดินลงไปให้ดูได้ เพราะสะดุดมีตาสถานเดียวค่ะไป นี่ก็เป็นบันไดเก่านะคะ เท่ากับว่าโบสถ์ข้างบนนี้มี
ทางขึ้นสองทางนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่วัดที่แบบมีแม่ชีเขาเสียอยู่ในนั้นนะคะ
ตอนนี้นะคะเรากับพี่แบลก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ
นี่นะคะ เราเพิ่งลงมาจากวัดร้างหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวัดที่แบบมีแม่ชีเขาตายนะคะ แต่เป็นวัดเดียวกันนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องดูประตูข้างหน้าว่าเข้าได้หรือเปล่า ไม่งั้นก็ต้องเข้าประตูหลัง
นี่นะคะแล้วก็ถึงทางเข้า วัดแล้วนะคะ
ก็จะล้าง
เราก็จะกราบพระข้างหน้าก่อนนะทุกคน ไป
ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่ของวัดนะคะ ก็จะดูแบบพังนะคะ เพราะว่าเขาสร้างมานานแล้ว
ในนี้นี่ ที่เก็บแบบศพแม่ชีมีไหม
เขาน่าจะเอาลงไปแล้วนะ อุ้ย
ศาลาบุญแก้วนี่นะ นี่ชื่อศาลาบุญแก้วนะทุกคน ดูแบบข้างหลังกันนะคะ
สวยครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูตรงนู้นใช่ไหมคะ
บ้านหลัง
ใช่ไหมพี่แบ๊ว
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้าน
มันมีน้ำแล้วก็สวยมาก ไป
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาแวะดูแผนที่ของวัดกันสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
นี่ก็จะเป็นตรงริมน้ำที่ไหลมานะคะ แล้วก็จะมีสะพาน นี่ค่ะ มีกุฏิพังด้วยนะคะทุกคน
วันนี้นี่ถ้าแบบ เราสร้างขึ้นมาใหม่นะมันจะแบบสวยมากเลย
แผนที่ใหญ่มาก
นี่นะคะเราก็จะพามาดูบ้านหลังที่เราบอกจะพามาเมื่อกี้กันนะคะไป อัน นี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำก่อนเลยนะคะ
โอ้ ก็จะมีผ้าทิ้งแบบนี้นะคะ
ก็ว่าแหละเนาะมันเป็นวัดเก่าวัดร้างนะคะ
ไม่ค่อยมีใครมาดูแลแล้ว ไม่เหมือนแต่ก่อนเมื่อแต่ก่อนมีคนมาดูแล มีคนมาทำความสะอาด แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว
นี่เราก็ส่อง
คืออะไร
นี่ทุกคนเห็นศาลาข้างบนนั้นไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราสองคนจะพาไปชมกันนะคะพาไปดู ศาลากันค่ะไป ไม่กินน้ำแหละ ที่เรามาสัมภาษณ์กันนะ เดี๋ยวถ้าเราได้มาทำคลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชมกุฏิวัดนี้เป็นกุฏิวัดร้างกันนะทุกคนจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ เราขอกลับบ้านก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้พวกหนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ